ใครมีคำถามอะไรเนาะดังพนใครม, <Okay. S 1> มีอะไรยกมือได้เป็นจริงๆถ้าติดตามฟังคลิปตลอดเป็นแฟนพันธ์แท้แม่ครูอย่างเหนียวแน่นแทบจะหมดคำถามเลยแหละ <c oughs> มันหมดคำถามแต่เหลืออยู่สิ่งเดียวคือรู้หมดคำถามในที่นี้ไม่ใช่ว่าคำถามไม่มีคำถามมีอยู่ แต่คำถามที่มีเราผู้รู้กลาเป็นสิ่งที่ถูกรู้เขาเรียกว่าหมดคําถามมันได้แต่รู้ในทุกขณะปัจจุบันคือธรรมะมันมีแค่นี้แหละถ้าฟังซ้ำๆเดิมๆฟังเดิมๆมมในแต่ละคลิปแม่ครูก็จะตอกย้ําตอกย้ําตอกย้ําเรื่องปัจจุบันขณะในสมาธิฐิปัจจุบันขณะที่กลับมารู้ตัวเราและปัจจุบันขณะที่สําคัญที่สุดคือปัจจุบันขณะ ถ้าเราไม่ยังไม่เข้าใจว่านิพานคืออะไรผลทางแห่งการพ้นทุกข์ที่พวกเราเดินเดินน่ะจุดสิ้นสุดมันอยู่ทางไหนเชื่อไหมว่าถ้าเราไม่ทราบในสิ่งนี้มันเหมือนคนเคว้งคว้างอะ่ะปฏิบัติไปก็เหนื่อยปฏิบัติไปก็จับจุดไม่ถูก <Okay. S 2> ปฏิบัติไปก็มั่ว <Okay. S 2> ปฏิบัติไปก็ทอ้อแต่ถ้าเราได้ยินได้ฟังจับจุดถูก แม่ครูจะบอกว่าโพ้มีกําลังใจเราเปรียบเหมือนว่าเทาพระพุทธองค์หรือความพน้นทุกเนาะเปรียบเหมือนตัวช้างอะเราเดินเข้ามาเห็นปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะนะที่รู้จักตัวเราทั้งตัวถ้าเป็นสังขารปรุงแต่งมันเหมือนกับมันเห็นรอยเท้าช้างเมื่อมันเห็นรอยเท้าช้างที่ชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเมื่อมันเดินตามรอยเท้าช้างอ่ะมันย่อมพบตัวช้างแน่นอน เพราะรอยมันชัดยิ่งลงปัจจุบันขณะรอยยิ่งชัดตัวยิ่งปรากฏตัวช้านะหมายถึงไอ้ธาตุดูแต่ส่วนใหญ่เราจะเปลี่ยนรอยนึกรอยเอาเองปั้นรอยเอาเองหรือไม่มีความเพียรในขณะปัจจุบันขณะหรือเรียกว่าไม่มีกัดจิตจจจอมันก็เลยคาดเคลื่อนทําเลยคาดเคลื่อนเราก็เลยคาดเคลื่อนจากอมตะอมตะธาตาุอมาตะธรรหรือพันธุ์พิน แต่เราลองดูนะสักครั้งหนึ่งก็ได้เนี่ยในห้องนี้มีกี่คนไม่รู้ล่ะใครที่ยังไม่เข้าใจจับจุดไม่ถูกลองทิ้งทุกอย่างที่เราแบบมาทั้งหมดความเข้าใจความรู้ความคิดความเห็นทั้งหมดแล้วลองเปิดใจฟังในคลิปนี้ก็ได้ฟังคลิปนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวที่แม่ครูพูดอยู่ตรงเนี้ยตามไปพร้อมกันเลยในปัจจุบันขณะเนี้ยขณะเนี้ยมันไม่ได้มีเรื่องราวมันมีแค่การเลือเล่อนเนื้อรู้ตัว รู้กายที่มันเป็นอย่างเนี้ยรู้ความคิดที่มันเป็นอย่างเนี้ยก่อนมันจะปรุงมันก็ไม่ได้ปรุงก่อนมันจะคิดมันก็ไม่ได้คิดแล้วเดี๋ยวมันคิดเสร็จมันก็จบไปอดัมก็คิดใหม่คิดเสร็จมันก็จบไปมันมีแต่เกิดแล้วก็ดับหรือเกิดแล้วก็สลายเกิดแล้วก็สลายลองสังเกตดีมันถ้าจะเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้เนิน มันแทบจะหาตรงไหนที่เป็นตัวตนไม่ได้เลยเพราะธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้นตอนเราไม่เคยหยุดไม่เคยหยุดที่จะดูไม่เคยหยุดที่จะดูเพราะเราแสวงหาเพราะเราจะเอาเพราะเราหมายมั่นจากความไม่เข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมทั้งหมดหรือธรรมะที่แท้จริงคืออะไร แต่ถ้าเป็นเราเมื่อก่อนไม่ได้เียรู้ความจริงอนึกไม่ได้เว้ยเป็นอย่างงั้นเป็นอย่างนี้นนยนพยายามจะนึกแต่มันเข้าถึงความเป็นจริงศัจรมศัจธรรมอ่ะมันมีแต่ความรู้แจง้งรู้ว่ามันหมดไปหมดไปหมดไปถึงระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีมันก็มีแต่หมดไปหมดไปหมดไปมัญหาสาระแกนสารไม่ได้มันมีแต่ธรรมาชาติที่เป็นอย่างนี้ของมันเอง เนี่ยถ้าเราจับจุดต,ตรงเนี้ยอนัตตาคือของเป็นเองประโยคเดียวก็ได้มาพิจรารณากันมาพิสูจน์กันอนัตตาพระพุทธเจ้า,จาแต่ว่าอะไรัตาลูปเนี่ยอนัตตาใจนี่อนัตตาความเป็นเราทั้งตัวเนี่ยคืออนัตตาสิ่งทั้งหลายเนี่ยเป็นอนัตตาหรือสังขารทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันเป็นอนัตตา และธรรมชาติมันเป็นอนัตตาอยู่แล้วแต่เพราะความเห็นผิดความเข้าใจผิดไม่เห็นก้อนเนี้ยก้อนทุกว่าเป็นตัวตนจริงๆเราที่นั่งเนี่ยไม่ได้ต,าต่างกันเลยคือความเป็นอนัตตาหมดคือความเป็นสุญญาตาหมดคือการเป็นสิ่งที่ถูกรู้หมดมันก็เลยเป็นที่มาว่าพวกเราเนี่ย ถ้ามันเสมอกันด้วยความเข้าใจที่สัมมาที่ถูกต้องมันจะเสมอกันที่สมมติแต่ถ้ามันมีความเข้าใจที่ผิดต่างคนต่างคิดต่างคนต่างวิเคราะห์ต่างคนต่างวิจารวิจัยมันจะแตกต่างกันโดยสมมุติและถ้าเราสังเกตสิต่างคนต่างหลงสมมุติต่างคนต่างหลงตัวตนหลงความคิดความรู้สึกแล้ว่าเรื่องมันจะยุ่งไหมมันยุ่ง ถ้าเราต่างคิดเห็นแต่เราไม่เห็นคิดถ้าเราเห็นคิดมันไม่ยุ่งแต่เมื่อไรต่างคนต่างคิดเห็นยุ่งไหมที่ใดมีความคิดเห็นต่างการต่างคิดเห็นและไม่มีกลับไม่มีการกลับมาเห็นคิดเลยไม่ว่าเราจะไปปฏิบัติธรรมไม่ว่าเราอยู่ตรงนั้นด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่โดยเอาความคิดเห็นที่มาฟ้าฟันกันเดินออกเถอะ กพราะมัเปแต่เรื่องราวถูกไหมมันมีวันจบได้ไหมไม่มีแต่ความทุกข์มีแต่การไม่ยอมการถูกไหมความคิดกูก็ถูกความคิดเขาเราก็ว่าความคิดเขาถูกต่างถูกกับถูกด้วยความคิดแต่ความคิดใช่ตัวตนไหมแต่มันเกิดสงครามได้เพราะอะไรอ่ะเกิดการรักกันได้เพราะอะไรเกิดการชังกันได้เพราะอะไรถูกไหมก็พราะไม่ใช่การเข้าใจผิดหรือใช่ไหม เข้าใจผิดเรื่องอะไรเรื่องเนี้ยเรื่องตัวเนี้ยเรื่องกายและจิตเนี้ยหรือสงอังขารทั้งหลายเนี้ยเข้าใจผิดว่าเป็นตัวตนแต่มันไม่ใช่ตัวตนมันแค่เข้าใจผิดแค่เนี้ยถ้าแม่ครูพูดตรงนี้เนาะถามพวกเราทุกคนเราฟังแม่ครูเนี่ยณ <c oughs> ตอนนี้ปัจจุบันนี้เราพอเข้าใจถูกได้ไหมพอจะเข้าใจถูกได้ไหม ถ้าเราพอจะเข้าใจปูกเราสังเกตดูดีๆสิการดิ้นรนมันหยุดลงไหมเอาแค่ขนาดนี้นะไม่ต้องไปไกลถึงขนาดไหนเอาแค่ขนาดนี้ขนาดเดียวว่าการดิ้นรนหยุดไหมหยุดเมื่อการดิ้นรนหยุดการแสวงหาหยุดไหมหยนิพพานย่อมย่อนไหมต้องทําอะไรไหมเห็นไหมปัญญามันเกิดตรงนี้อย่าเพิ่งเชื่อ แต่ลองสัมผัสนะตรงนี้แต่ถ้าขณะจิตต่อไปไม่เกิดปัญญาหรือไม่มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นผิดว่ากายแล้วจิตเนี้ยเป็นอัตาตาแล้วตัวต,วตวนมีเรื่องไหมวุ่นวายไหมดิ้นรนไหมกร,ระเสือกสนไหมไล่ตามสังขารไหมมีผู้ทุกข์ไหมเอาก็ชัดเจนนี่น้ำมึงฟังทำไมเนี่ยก็ไมก็ชัดเจน มีแค่นี้เองใช่ไหมล่ะจบได้ไหมเออแล้วมึงจะไปเกิดกันต่อยัองไงอ่ะถุกไหมนะักขณะจิตต่อไปมันมีวิชาเกิดความยึดถือก็รู้ว่าไอ้ที่ยึดถือเนี่ยมันคือความเห็นผิดจบไหมจบจบไหมเราว่าเฮ้ยในซูมมึงเออออกกูเนะ่ยถึงกูจะรู้มึงเข้าใจหรือมึงไม่เข้าใจเข้าใจหรือไม่เข้าใจคือจบหรือไม่จบ จบถูกไหมถ้าจบแล้วต้องมีอะไรพูดกันอืมถูกป่ะแล้วเราจะรู้ว่าคนที่ไม่ฝึกคนที่ไม่รู้ความจริงคนไม่ได้ศรัทธาคําสอนพระเจ้าคนที่ไม่ได้ศรัทธาท่านรู้เขาก็ย่อมเป็นของเขาอย่างนั้นแหละด้วยความหลงถูกไหมอคติจะเกิดขึ้นไหมไม่เกิดคนดีคนชั่วจะเกิดขึ้นไหมไม่เกิดมีแต่คนไม่รู้ง่ายทีมั้การใช้ชีวิตอ่ะ ง่ายไหมง่ายเนี่ยเหมือนตอนนี้แม่ครูพาพวกเราเฮ้ยมึงกลับมาก่อนมึงอย่าเพิ่งไปไกลแล้วมึงฝันมึงเพ้อมึงวางความเพ้อเจ้อของมึงลงก่อนแล้วกลับมาก่อนนี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสวันนี้แม่ครูได้คุยกับไม่ช่นนกเนาะประเดีคุยกันคร่าวๆคุยกันสองอย่างเรื่องเรื่องสติในขณะปัจจุบันที่กลับมารู้ตัวเราว่าตัวเราเป็นสังขารเนาะ แม่กลัวเลยบอกว่านกมันมีสิ่งที่ง่ายกว่านั้นอีกมันง่ายจนดูยากดังรู้ไหมแต่เห็นผลกับตัวแม่คลยเองแม่คลัศรัทธาบริจ้าด้วยหัวใจที่เป็นเปลี่ยนทุกขณะปัจจุบันลูกและนามนีจะเป็นยังไงยกไม่มีอะไรเป็นเราเลยยกถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชามันจะเจ็บจะป่วยจะตายจะอดทัวจะเป็นผู้รู้จะเป็นผู้หลง จะมีสติจะไม่มีสติยกหมดมันจะเป็นยังไงคือยกหมดศรัทธาในธาตุอยู่ศรัทธาอันตัดสรุลขององค์พระสัมมาสัมพ,พุทธเจ้าศรัทธาในคําสอนท่างว่าตัวเราไม่ได้มีอยจริงมันจะบิ้วอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ไม่เชื่อไม่ไหลไม่เป็นแค่รู้ง่ายไหะ ง่ายเราดูพิจารดีๆเด,ดี๋ยวิ่งมีข้อแม่นะใช่กับแม่ง่ายแต่มันยากถ้าคนบอกว่ามันยากกูถามว่ามันยากตรงไหนอ่ะใครจะตอบถ้าคนแบบว่าเอ้ยมันง่ายแต่นูยังทําไม่ได้มันยากแม่กูอยากให้กุยกันยากตรงไหนเดี๋ยวแม่กูจะเขียในให้ใครได้ยินเสียงลูกล้วบอกเลยเนาะหนูจะบอกว่าง่ายมากแม่คะ่ะอะไรนะง่ายคะ่ะง่ายมากๆ ง่ายจนยากใช่ง่ายมากหนูเห็นหนูเห็นนล้หนูเข้าใจที่แม่สอนแล้วค่ะง่ายจนเชื่อไม่ลงใช่เพราะว่าอูฟังมาว่ามันต้องยากอูฟังมาว่าถวายชีวิตอูฟังมาว่าตายก็ถวายไงก็เอาตายขั้งแรกไงทุกแต่วัดปัจจุบันจะเป็นยังไงก็คือถวายไงค่ะแล้วทําไมมันยากขนาดนั้นมันง่ายตงนยาก ความเชื่อความยึดถือมันยากตรงยึดถือจนเป็นความเคยชินมันก็แค่ฝึกความเคยชินใหม่ไม่ยึดถือหรือโลดทั้งกระดวนทานเลยก็คือเชื่อพระเจ้าไปเลยมันไม่ต้องถอนอะไรเพราะไม่มีอะไรให้ถอนค่ะอ่ะง่ายมไม่ต้ม่ทารู้อะไรเพราะรู้เรื่องธรรมชาติอยู่แล้วง่ายมันเราไม่ต้องออกจากสังขารเพราะไม่มีตัวเราในสังขารอยู่แล้วอักขุถามแล้วคพณ่งจะทําอะไร ไม่ต้องทำมาได้ชุบ้แค่รู้เห็นความเป็นจริงอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาไม่คาดเคลื่อนจากทักเมื่อไห่ที่มันคาดเคลื่อนต้องเอกลับมาคือรู้ด้วยแม่ทักษะแค่นี้ค่ะเชื่อแล้วค่ะเชื่อเราก็ดีว่ามันง่ายจริงแม่ดูจะแซวว่าเข็ดไหมมันไม่คูนเนี่ยนะแต่ก่อนส่งการบ้านลงตาเข็ดแล้วค่ะไม่เข็ดทิ้งก็ขับไปลงอีกกขับไปเอาอีกรักษาท่านรู้บ้าง ไปเป็นรูปบ้างไปความเข้าใจบ้างไปทำารรลุหมดแล้วบ้างอะไรรั้งแต่มันไม่เข็ดจริงมันไม่เข็ดจริงก็กลับไปยืดอีกเนาะยืดมันจะยืดไปเรื่อยๆ,ๆจนถึงอะไรมัตันมันตันแต่คนเรามันตันคนละแบบบางคนตันแล้วหยุดดิ้นหลน่นบางคนตันแล้วเชื่อพระเจ้าเลยไม่เชื่อตัวเองแล้วยังไม่กูตันกูไม่เชื่อตัวเองแล้วแล้วกูก็ไม่รู้ว่ากูเชื่อใครได้บ้า กูขอเชื่อพระธรรมนี่แหละได้ไหมเส้นทางแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ประเด็นเดียวที่ทุกคนมาถึงจุดเนี้ยจะต้องทิ้งอย่างหนึ่งคือทิ้งอะไรไหมความเชื่อตัวเองถ้ายังเชื่อมันอยู่ไม่มีทางพบท่านรู้เพราะสองอันนี้มันสวนทางกันเพราะถ้เชื่อสังขารอยู่คือเชื่อเราเราทั้งตัวคือสังขารถูกไหมจะว่าไอเราทั้งตัวนี่แหละก้อนทุกหรือว่าไอเราทั้งตัวนี่แหละอวิชชาที่แท้จริง ปรุงมาแล้วยังเชื่อมันอยู่มีความคิดแห่งของตัวเองอ้าวันจะพ้นทุกยังไงอ่ะมันก็ไปเห็นคิดแล้วถูกไหมประการเดียวทุกคิดมันก็เลยเป็นที่มาว่าทุกคิดให้รู้ทุกคิดแต่จริงๆถ้ารู้ด้วยปัญญาต้องรู้ทุกคิดไหมไม่ต้องมันรู้ด้วยใจถูกไหมได้วยใจคือไม่เชื่อแล้วพอแล้วกูไปตามมึงทีไรกูก็ไปดิ้นรนค้นหาคนสุดท้ายก็ตันตันที่วิชาแล้วมึงก็หลอกกูไปอีก มีทางแบบนี้นะมันก็สรตยายทางให้กูอีกมีทางแบบนี้นะแบบนี้เป็นทางง่ายนะแบบนี้นะบางคนนี้ไม่เข้าใจนะ่ไปแสวงหางแบบนี้นะเอ๊ะเราอยู่บ้านเราก็ปฏิบัติได้อย่างนี้นะมันก็ไปเรื่อยมีวันจบไหมเพราะมันเคยิชื่อกันไหลไหลกับสังขารเข้าไปเป็นสังขารไหลกับสังขารก็เป็นเป็นสังขาร,าารไม่มีทางจบเลยถ้าเรารู้อย่างเนี้อ่ะปัญญาเกิดเฮ้ยก็เชื่อไม่ได้ด้วยว่า ขนาดแบบนี้รู้นะพอถึงเวลาไงเชื่อมันโมดมดหมดไม่เท่าไหร่นะตอนเข้ามานะก็มาขอกูเป็นครูบาอาจารย์เชื่อเองด้วยนะว่ากูเป็นพระอรหันต์ของมันแต่อพอเสร็จพอมันไปเชื่อตัวเองปุ๊บอ้าวเป็นคนทาแล้วถูกไหมพอมันเชื่อตัวมันเองแล้วเนี่ยเป็นคนทาแล้วเห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ก่อเรื่องก่อราวอยู่ตลอดเวลาถึงบอกว่า เรามีเอาวิชาอยู่วะเราจะเชื่อเราได้ไงประเด็นมีแค่นี้เองก็ไม่เชื่อมันก็ไม่เห็นต้องทําอะไรก็ไม่เชื่อมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ไม่เชื่อมันกายนี่อ่ะกายนี่เดินอ่ะงกายก็เดินไปกายก็ปวดไปกายก็เจ็บไปกายจะเป็นไงก็กายไงกายไงไม่ใช่กูกายปวดนี่กูป่วยกายเจ็บนี่กูเจ็บถูกไหมอ่ะเห็นไหมจิตนี่จะเป็นไงก็แล้วแต่จะสุขจะทุกข์จะเฉยจะสงบจะไม่สงบจะพุ่นวายกับจิตไง อ๋อมันก็ถูก啊จิตจะเป็นยงไงเรื่องของจิตไงจบเลยที่นี้ยมึง <laughs> จบแง่ายกว่านั้นีกที่เราพูดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตอนนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้และเป็นทุกขณะปัจจุบนันเราจะรู้หรือเราไม่รู้เราจะหลงหรือเราไม่หลงถ้าศัทธรรมหรือสัจธรรมเนี่ยยังตั้งอยู่ไหมถ้าพระพุทธเจ้าไม่ตัดสรู้พระศัทธรรมนี่ยังตั้งอยู่ไหม เป็นของไทยไหมไม่เป็นแล้วใครหน้าไหนจะมาห้ามมิพานได้อ่ะถูกว่าไม่ม้ความเห็นผิดถูกไหมล่ะไม่ม้ความเห็นผิดยิ่งแล้วในใจยังมีคนนั้นก่อนยังยังปฏิบัติไม่ได้ยัง้นทุกข์ไม่ได้ยังอะไรข้อแม้ในใจหลายๆอย่างข้อแม้ใ,ใจหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเองินเรื่องทองเรื่องครอบครัว เรื่องสถานะเรื่องอายุเรื่องความเป็นพรเห็นไหมมันเป็นสังขารหมดไหมมันก็ล่อเราออกไปไหนโลกอายุหกสิบเราค่ปฏิบัติเดี๋ยวแก่แล้วก็สลาดทรัพย์สินมาปฏิบัติก็ได้กูเห็นแต่เราคนพอเข้าว่าตอนแก่นั่งฟังไม่ได้แล้วค่ะป่วยขาหูไม่ค่อยได้ยินแล้วค่ะกลับก่อนนะคะหลังไม่ค่อยดีแล้วค่ะมาวัดไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้หลังต้องอยู่บ้านน่ะตอนมึงดีๆมันก็แท้ๆไปไหนอะ่ะ อ่นะตอนสักขานมึงไม่ดีมึงจะมานั่งฟังเห็นไหมครับพระพุทธเจ้าบอกว่า,วาอย่ารอให้แก่อย่ารอให้หลังงอมถูกไหมอย่ารอถึงตอนนั้นไม่ไหวนั้นคนที่สมควรที่จะเข้าถึงทาได้ง่ายและปฏิบัติทำได้ง่ายคือคนที่เนี่ยมีศักยภาพอันนีอยู่นั่งได้เดินได้เ็ออายุไม่มากถูกไหมัยกลางคนนี่แหละเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะกําลังกําลังมันมากถูกไหมเราไปปฏิบัติตอนแก่ลําบากนะ ยิ่งลำบ,บากขึ้นทุกวันนะตอนนี้แต่ถ้าจิตมันเป็นสมาธิละมันรู้แล้วอันนี้คือเวทนาถูกไหมการนั่งใจก็ไม่เข้าไปผูกแล้วถูกไหมมันก็นั่งก็นั่งเดินก็เดินไม่ได้นั่งเอาอะไรแล้วเนี่ยตอนนั้นอะไรก็ยังไม่รู้เรื่องกูจะนั่งเอาสงบอย่างเดียวถูกไหมกูจะนั่งเอาสมาธิอย่างเดียวอะไรก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะนิ่วอนเยอะร่างกายเจ็บปวดถูกปะไมันจะเข้าถึงทรอย่างไงก็ยากเข้าถึงไม่ได้นั้นเวลาเนี่ยในสิ่งที่เราสมบูรณ์แบบ ตายังเห็นปูยังได้ยินขายังไปมาหาครูบาอาจารย์ได้มายันดินได้ฟังเนี่ยมาเถอะปฏิบัติเถอะเดี๋ยวถ้ามันมาไม่ได้นะปฏิบัติไม่ได้นะถึงเวลานะั้นนะปูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูจะพูดได้ถึงเมื่อไหร่บางวันมันจะน็อกก็น็อกเลยเนาะไม่อยากพูดกับใครเลยวันนี้ใครยะมาคุยอุตส่าห์ปัดไปแล้วปัดไปอีกปัดไปแล้วปัดไปอีก <laughs> ไม่ไหวเสียงไม่มีมันเปลี่ยน เดี๋ยวไม่มีมันเปลี่ยวถึงมันเปลี่ยวไงก็ต้องพูดไปตั้งหลายพราะสงสารม,มันอาจจะเป็นวันสุดท้ายของเขาก็ได้ไว่าไหมพรุ่งนี้อาจจะไม่มีสําหรับเขาก็ได้นะสําหรับกูไม่มีพรุ่งนี้ไม่เป็นไรเพราะกูพ้นแล้วไงแต่สําหรับเขาถ้าไม่มีพรุ่งนี้อ่ะมันยังคาคบอยู่นะใช่ไหมล่ะมันยังคาคบมันควนควายอย่าประมาท คือทำอะ่ะอย่าไปหวังว่าจะไปแจ้งในภายภาคหน้านะไอ้ตอนนี้เรารู้แค่น้พอกรเดี๋ยวเราจะปฏิบัติทำแล้วเราค่อยรู้เรื่องเองเพอรเจอถูกปะถ้าตอนนี้มังไม่รู้ข้างหน้ามึงจะรู้ไหมไม่รู้ค่ะยิ่งหลงไกลใช่ค่ะแล้วคนส่วนใหญ่ม่งคิดอย่างนี้เกิดทั้งประเทศเข้าใจปะเข้าใจค,คือตอนนี้ไม่เข้าใจไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทาําความเข้าใจเดี๋ยวไปอะไรสักอย่างเดี๋ยวปฏิบัติปฏิบัติไปเรื่อยแล้วก็รู้เองแต่จริงๆอะ่ะมันต้องเข้าใจตรงนี้ ทุกแม่ครูถึงบอกไงไปพร้อมกันเลยมึงได้ผ่านพร้อมกันแหละตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนติดอะไรถามเพื่อนในนี้เพือนในสูงก็จะรู้เพื่อนที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็รู้ว่าติดเหมือนกันถูกไหมพอมันจบที่สูนญจตาพร้อมกันก็ได้ผ่านพร้อมกันถูกไหมทําไมเราต้องไปปฏิบัติเองให้เหนื่อยอ่ะตัวช่วยมีเยอะแยะถูกไหมแต่เราไม่ใช่เพราะอะไรทิฏติมานะเอางะหรือความไม่รู้ก็ได้มันปิดกั้นเอาไว้นั่นเป็สิ่งที่แม่ครูบอกว่าเฮ้ย ถามไม่เข้าใจตรงไหนถามแต่เราบอกเราเข้าใจแต่ถามเข้าใจว่าแล้วเราจะปฏิบัติไงต่อมรรคผลที่พานคืออะไรความพ้นทุกตรงไหนก็ก็ไม่รู้ค่ะก็อยู่อย่างนี้ไปมราสุบคุยคนละเรื่อง<ม>ใช่ป่ะแต่ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนถามถูกไหมอ่ะเอ้หนูมีความรู้สึกอย่างนี้หนูก็เห็นอย่างนี้มันถูกไหมคะหรือมันยังไงถ้ายัางไม่มั่นใจนะแต่ถ้าลงคนลงมรคจิตแล้วเนี่ยทวนดิ แม่คะหนูเห็นอย่างนี้ถูกไหมแล้วมันต้องเดินมากอย่างนี้ถูกไหมตอนนี้หนูเห็นอย่างนี้ถูกไหมเพื่ออะไรเพื่อไม่สร้างความเนื่นช้าเพื่อไม่พ่อปูนมิชานที่ที่ใช่ไหมล่ะนั่นในการซูมหรือในการมาพูดคุยสนทนาธรรมกันเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์มากกับผู้ฟังกับผู้สนทนาไม่ได้เกิดประโยชน์กับแม่ครูนะผูไม่ได้เป็นไอ้บ้าหรืออีบ้าที่อยากจะพูดไปเรื่อยๆไม่ได้สนุกนา เรากินอาหารจานเดิมซ้ำ,ซำๆเดิมๆเนียังเบื่อนี่พูดเรื่องเดิมๆแล้วกูก็ไม่ต้องปฏิบัติแล้วนี่มึงว่ากูจะเอียนขนาดไหนเอียนมากนะเรียกว่าเอียนมากๆเลยแหละแต่ทายังไงก็ต้องพูดเพราะว่าเขายังไม่ถึงกันอ่ะแล้วไม่พูดเรื่องนี้จะพูดเรื่องอะไรอ่ะเพราะชีวิตกูที่เหลืออยู่ในสิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือตรงนี้แหละพูดเรื่องความรู้สึกตัวพูดเรื่องธาตุรู้พูดเรื่องความหลงถูกไหมพูดเรื่องมิจฉาสัมา ไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วนะที่จะอยู่นี่นะมันไม่มีอะไรที่มากกว่านี้แล้วจะบุญบาปก็จะไม่ได้เอาแล้วมันมีใครต้องไปกับมันกัแล้วอนะ่ะเนาะมันมันจะตายแล้วนะมันไม่มีใครต้องไปเกิดไปตายกับมันแล้วอนะ่ะพูดได้เต็มปากเลยไม่ได้กลัวว่าจะเป็นอวดอุตริเพ้อเจอว่าตัวเองบรรลุทากพูไม่ได้บรรลุอะไรกูแค่หายโง่ หายงงแล้วก็ตื่นตื่นได้รู้ว่าเออคําสอนพระเจ้าอย่างนี้พุทธะที่แท้จริงเป็นแบบนี้ธาาุรู้ที่แท้จริงเป็นแบบนี้ศรัทธาท่านดูถ้ามันมีท่าุรูนะเราพบท่าุรู้สักครั้งสองครั้งนะโอ้โหการอธิษฐานจิตของเราไม่เป็นไปด้วยเกเล๋แล้วสําเร็จหมดอธิษฐานที่คนหายป่วยก็ได้ไม่พวกนี้ตาผุ่มเลยท่าเรื่องนี้น <c oughs> เริมพูดเรื่องนี้เรื่องอธิษฐานจิตไม่ได้เพราะว่ามันจะพาคนลงนัทนที พอขึ้นมาปุ๊บมันจะพาคนมันจะตื่นไอ้เรื่องไอ้พ้นทุกไม่เอาอะแต่ไอ้เรื่องอะไรเหมือนจะวิเศษเรืเ่องไ,ไอ้นู่นไอ้นะี่อะมันชอบอเราจะรู้ได้เลยว่ามันจะเป็นกําลังให้จับตัวเราเองคําสอนพระเจ้ามีคุณค่ามากทุกวินาทีมีคุณค่ามากครูบาอาจารย์ที่ยังใช้ทางคิดนะทบทวนนะตอนนี้สมมติเราย,ยังไม่แจ้งเนาะพวกนี้กัแบแม่ครูกับครูบาตายละเข้าใจว่า นกไปหินนกหรือสัตว์บางประเภทหรือพึ่งที่แตกลังมันย่อมไปหาลังใหม่อยู่เรื่อยไปถูกปะถูกค่ะแล้วมันไปหารังใหม่เสร็จมันก็ไปซุกซ่อนอยู่ในลงังมันไม่เรียนรู้วิธีสร้างลังอีกเราเป็นอย่างเงี้ยมากี่พปก,กี่ชาติแล้วด้วยความประมาด้วยความเรินเล่อด้วยความไม่รู้มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีที่เราอยู่กันไปวนันวันแล้วอยู่ในการพัฒนาจิตใจตัวเองแต่มันยัง มันยังไม่ใช่ความพ้นทุกในขนาจิตปัจจุบันมันไม่ใช่มันเป็นนิสชัทิชิตอยู่พ้นทุกต้องพ้นได้ที่นี่เดี๋ยวนี้ขนาดนี้ด้วยสัมมาทิฐิพ้นด้วยปัญญาั้นคนยังมีเรื่องอะไรยะแยะกูจะทําเป็นคนแบบนี้จะเป็นคนดีก่อนกูจะทํากุศลเดี๋ยวพอถึงพร้อมแล้วกูจะทำอัน,นี้หรือมะลําดับกี่ลําดับมาอะไรที่ขวางการไหลหมดไหม หลแล้วเราก็ยึดมันนั่นเลยเนาะไม่ฟังอนะ่ะหนูจะเอาแค่นี้หนูฟังแล้วหนูปวดหัวผมเอาแค่นี้ก่อนนะผมฟังแล้วปวดหัวผมเน้อไม่เข้าใจตรงจุดที่แม่พูดใช่เพราะมึงบล็อกตัวเองเอาไว้ไงเพราะหนูจะเอาแค่นี้ผมจะเอาแค่นี้หนูจะปฏิบัติอย่างนี้ผมจะปฏิบัติอย่างนี้เนื้เมื่อมันบล็อกแล้ว,ลวมันปิดกั้นมันจะฟังอะไรไหมไม่ฟังเพราะตัวกลูมันล็อกไว้แล้วล็อกไว้หมดเลยมันน่าเสียดาย โอกาสที่เรามีลมหายใจที่เรายังมีน่าเสียดายน่าเสียดายมากไม่รู้รออะไรไม่กูก็ได้ถามว่าไม่รู้พึงรออะไรก <c oughs> ันวันวานกูเดินหาพวกมึงมันทุกอย่างนิพานอย่างมันทุกอย่างนิพานอย่างมันก็งงว,ว่ากูเป็นคนบ้าหรือเปล่ามันจะนิพานกันง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอแม่อาใช่กูถามต้วตัวเขานิพานกันหมดแล้วกูก็แซวมึงยังไม่นิพานอีกมันกไดไมองให้พวกมึงนิพานหมดแล้วสาว ที่จะเตือนอะไรเฮ้ยปัจจุบันขณะขณะเดียวขณะเดียวถูกไหมขณะเดียวมีแค่รู้กับหลงถ้ารู้ก็ไม่หลงถ้าหลงก็ไม่รู้เนี่ยจบเลยณขณะนี้หลงหลือรู้ขนาดนี้หลงแล,งลง้วรู้มีรู้รกับหลง <laughs> <c oughs> ออีหลงถ้ารู้ว่าหลงเป็นรู้ยังรู้แล้วไอรู้รล,ล้ก็รู้อยู่แล้วนั้นพ้นทุกไหมเออนั่นพ้นพร้อมกมันเล<อ>ย เออสาธุจบหมดซู o ไมต้องซ้มฮะอันนี้ก็เห็นอะไรเนาะเราเป็นการดีนะเราต้องเรียนรู้จากการผิดพลาดไม่ฉีที่จะเก็บตัวเนาะก็เข้าแถวต่อคิวเนาะจะถามว่าจะเก็บตัวยังไงจะขอความเมืองหลงแต่มังเดินมาใช่แต่ต้องอาศัยลงนะ ไม่ใช่ว่าพอเสร็จรู้ว่าหลงไม่แล้วก็ไม่ไปละคราวนั้นแม่บอกว่าวราโมโกลงมันคิดต่อนะแต่มันไม่ใช่ปัญญาที่รู้แจ้งนะไอ้อย่างเนี้ยถูกแบบจะมีใครไปเก็บตัวเก็บก็คือเก็บแต่เพื่อจะเห็นอนะไรเห็นปัจจุบันขณะนั่งมึงเก็บตอนเนี้ยเห็นตอนเนี้ยพอทุกตอนเนี้ยอันนี้คือจะไปเก็บตัวแล้วก็ไปเห็นมึงเอาใครไปเก็บแล้วใครไปเห็นแล้วใครไปเรียนอูก็เดินขำว่ามึงรู้อะไรกัน แต่มันก็ต้องอย่างนี้อันนี้นาอนุโมทนามันต้องอย่างนี้จริงๆเพราะแม่ครูก็เดินทางมาอย่างนี้ถือว่าเราพวกเราขวนขวายดีมากอุบาลนันก็จะชี้ลงขนาขนาขนาถ้ารู้อย่างนี้ไม่เก็บแล้วเก็บทำไมเก็บก็หลงไม่ไ <S <S มีใครต้นทุนอยู่แล้วอินน่กบาไปเลยไม่ได้รู้หาอะไรเลยจากความจําถูกไหมได้เห็นความจริงไหมไม่เห็นความจริงในขณะปัจจุบันไม่เห็นถูกไหมได้แต่ความประมาทเลล่อถูกไหมจะทําอะไรก็ทา แต่ความจริงนะคะปัจจุบันน่ะมันไม่มีความประมาทเลิ่นเล่อนะมีการสะสารวมระวังถูกไหมเพราะมันรู้ตัวเราอยู่ตลอดเวลาถูกป่ะมันรู้ตัวเราในขณะปัจจุบันรู้เนื้อรู้ตัวรู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลานั้นความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาจะประมาทเลินเล่อได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เลยนั้นบางคนที่แม่กูบอกว่าเฮ้ยกูมาประมาทเลินเล่อมันก็ไม่เข้าใจประมาทอะไรอยู่ว่ากูก็ปวดเลี้ยงนะก็เข้ามาอยู่ในวัดนะ แม่พูดอะไรก็เชื่อหมดเนี่ยเชื่อมันเทียงกูชอจะชออ,อ,อยู่ตรงนี้มันยังบอกมันเชื่อเลยเออมันยังบอกมันเชื่อเลยใช่ไหมประมาทไหม,มคนไม่ประมาทคนทุกข์ในขณะปัจจุบันนี่คือสัจจะนี่คือคนไม่ประมาทถ้ายังไม่ค้นทุกข์ในขณะปัจจุบันมีการรอคอยหรือการไหลก็ต้องเห็นว่าสิ่งน,นั้นคือมิจฉาไม่ใช่สัมมาเมื่อรู้ว่าเป็นมิจฉาเป็นสัมมาอย่างเป็นแล้ว แล้วอย่าใช้กูบาอาจา์เปลืองเวลาท่านให้ถามถามซ้ำเวลาที่ท่านควรพักก็ควรให้นัานพักบ้างครูเข้าใจปะเนี่ยเปิดให้ถามมาถามซ้ำอย่าอายเพราะว่าใช้เวลาเราถามคนหนึ่งหมู่คณะก็รู้ไหมรู้หมดเข้าใจหมดใช่หนูถามคนหนึ่งหมู่คณะรู้หมดรู้ว่าหนูงง่ังไงหนูว่าหนูยังติดอยู่ไงหนูว่าหนูยังหลงอยู่ไ่ไปก่อนแล้วก็เป็นอาย อายคนรู้ว่ายังหลงถูกไหมยิงครูบาอาจารย์ให้พูดออกไม้แล้วเนีแล้วไปชื่อหลงแค้นมาก <c oughs> ไม่อยากเข้าห้องเรียนน,นั้นอีกเลยเนี่ยกวกามเป็นชีพอเราทวนอยู่ในขณะเนี้ยขณะปัจจุบันปัจจุบันค่อยเฮ้ยเริ่มเห็นความจริงมะเริ่มเห็นมายามะมเริ่มเห็นระยะหามมา่างมะมนะความเห็นผิดเริ่มห่างไปเรื่อยเรื่อย แต่คูเรียกว่าเราทบทวนเองไม่ได้หรือมะเราโยนิสโสเองไม่ได้เราก็มึงก็ใช้กูัวว่าง่ายๆเถอะโยนิสโสให้ถูกมะจงจิตมึงให้หงยไพยให้ดีกูไปล้างตูนให้ <c ười> ใช่ไหมล่ะทำให้หมดแล้วก็บหางไงไพ่ให้ใหม่มาจงจิตให้ใหม่มาแงาให้ใหม่ จนกว่าช่องเนี้มันมีลึกขึ้นเราก็ไปเห็นเองเห็นเองแต่ถ้าเราไม่มีความเพียนเห็นไม่ได้นะถูกไหมยังประมาทเลืนเล่กก็เห็นไม่ได้เนี่ยสัจธรรม